สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวัน ศุกร์นะคะศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันที่16แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ เป็นวันดีเป็นวันที่หวยออกนะคะ <laughs> ก็เป็นความหวังนะคะ ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะคะ วันนี้แอดก็ ปั่นจักรยานนะคะ พา ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็แอดจะออกไปซื้อ ของหน้าหมู่บ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะปั่นเข้ามาบ้านด้วยนะคะนี่ก็ถือโอกาสปั่นออกกำลังกายไปด้วยเลยนะคะทำคลิปแล้วก็ ลองกล้องด้วยนะคะไอ้ลอง มือถือด้วยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ข้อมูล มันไม่เก็บคลิปยาว เมื่อวานก็หลุดไปเองนะคะ เมื่อวานก็หลุดไปเอง ยังไม่ได้แบบ <laughs> ยังไม่ได้สวัสดีพี่ๆน้องๆก่อนลงเลยนะคะคลิปหายคลิปหลุดไปเองนะคะ วันนี้ก็เลย มาลองดูนะคะ ปั่นออกนะคะ ถ้ามันหลุดเดี๋ยวก็ทำคลิปปั่นเข้ากลับมาได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวออกไปอยากทานน้ำเต้าหู้อะค่ะ เพราะว่าเขาจะหมดเร็วนะ ก็ออกไปดูไว้ก่อนพอสายแล้วเนอะวันนี้ ก็มัวแต่นี่แหละ ล้างข้อมูลอะไรในโทรศัพท์นี่แหละก็ ไม่รู้จะเอาข้อมูลอันไหนออกบ้างเลยนะคะ <laughs> มันในนี่ไปหมดเนอะไม่รู้ว่าอะไรมันสำคัญ ก็ถอนในที่เรารู้ ก่อน ไอ้ที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวรอให้ลูกมาก่อนเนาะ เมื่อวานนี้แบบ เข้าได้ไม่กี่บ้านเนาะมันเวียนหัวปวดหัวมากๆเลย ตอนกลางคืนก็เลยไม่ได้เข้าบ้านใครนะคะเมื่อเช้าได้ตื่นมาตอนเช้ามืดเนาะ ก็มาเข้าช่อง ดูคลิปมั่ง เข้าไป ส่งสติกเกอร์ให้น้องๆมั่งนะคะ ดันสติกเกอร์ให้น้องๆมั่งก็ ปวดตาเนาะ ก็พยายามเปลี่ยนเป็น เข้าไปดูคลิปไปหลังบ้านให้น้องเนาะ จะได้แบบหยุดพักสายตามั่งก่อน ไม่งั้น แอดเมย์ไม่ไหวนะคะสายตา แสบตาข้างซ้ายมากเลยแล้วมันค้ำๆเหมือนกับแบบมีอะไรอยู่ในลูกตา เมื่อวานนี้ก็เนี่ย มาดับยังไม่ทันแบบ ได้ลงเลยนะคะ <laughs> ยังไม่ทันได้ลงคลิปเลย ก็ดับเองนะคะดับเองดีว่าข้อมูลมันอยู่เนาะ ใน23 20นาที22หรือ23นาทีไม่รู้เนาะมันดับ แอดก็แบบลองไงดับแค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ ก็ ถ้ามันดับแล้วก็แอดไม่ได้บอก กล่าว <laughs> ลงไลฟ์ลงคลิปเนาะ ยังไม่ได้แบบ ฝากคลิปลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันหลุดนะคะมันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ วันนี้ก็สายมากแล้วนะคะ คือแท็กซี่ก็ไม่มีแล้วหมด ก็วิ่งออกไปหมดแล้ว แอดก็ จะมาหาน้ำเต้าหู้ทานกันนะคะ ติดนะคะรถติดรถนะคะ มันแคบนะพื้นที่มันแคบ รถพ่อค้าแม่ค้าแบบขนของกลับกันนะคะมันสายแล้ว ก็เบื่อนะคะเบื่อข้าวไม่รู้จะทานอะไร นี้อยากกินมาม่ามากเลย มาม่ารสต้มยำเนาะอาหารญี่ปุ่นนะคะ อยากทานอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ เอาอะไรดีนะคะ เอาน้ำเต้าหู้ไม่เครื่องค่ะ
หวานกลางหรือจืดคะ
หวานกลางค่ะ ว่า ก็ กล้องมันจะสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ แวะซื้อน้ำเต้าหู้ทานแป๊บหนึ่ง
10 บาทจ้ะ
ที่เหลือเอานั้นมาก็ได้ค่ะจ้ะ หยุดซื้อน้ำเต้าหู้นิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณค่ะ กล้องสายนิดนึงนะคะ <laughs> กล้องสายนิดนึงนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า แอดเมย์ผูกถุงหน่อยหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะเทือนแล้วมันก็จะ ถุงจะร่วงนะคะก็เดี๋ยวไปกลับรถนะคะไปกลับรถกลับเข้าหมู่บ้านก่อนนะคะ ไปปั่นต่อนะคะนี่นะคะร้านทองเปิดใหม่นะคะ กลับรถตรงไหนดี เงียบๆก่อนนะคะไปกลับรถ นี่ก็ร้านอาหารนิวตุกนะคะนิวตุก ได้น้ำเต้าหู้แล้วนะคะตอนเช้านี้เราก็จะดื่มน้ำเต้าหู้นะคะ ไม่รู้จะอยากทานอะไรเบื่อกับข้าวเมื่อวานนี้ผัดหมูแอดก็ทานหมดที่ไหนนะคะก็ทานไม่หมดนะคะ <laughs> แอดเป็นคนแบบเบื่อกับข้าวง่ายๆนะเบื่อง่ายนะคะ เป็นโรคเบื่ออาหารนะคะแต่ไม่เบื่อคนรักนะคะ <laughs> คนรักนี่รักตลอดนะคะ รักเดียวใจเดียวนะคะ รักใครก็รักจริง ถ้าไม่รักก็ไม่รักเลย แต่ก็เป็นคนแบบ ก็ไม่รู้เนาะ ถ้าหมดรักแล้วก็คือไม่เลยนะคะก็แบบไม่อยากไปไอ้นี่เลย แต่ถ้ารักใครแล้วรักมากๆ วันนี้ใครมีเลขอะไรดีๆบ้างคะ แอดว่าแอดจะไม่รู้จะซื้ออะไรนะเพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยเป็นคนแบบ เล่นพวกนี้อยู่แล้วเนาะ แต่ก็อยากจะซื้อ รหัสนะคะรหัสผ่าน <laughs> พิน <laughs> รหัสผ่านของพินนะคะ นี่เราแอดก็จะเข้าซอยนะเมื่อกี้แอดก็ ปั่นออกนะคะปั่นออกเมนตรงนะแต่ตอนนี้แอดก็จะเข้าซอยนะคะพระอาทิตย์ขึ้นสูงมากแล้วนะคะได้น้ำเต้าหู้แล้วเราก็ไม่สนอะไรแล้วนะคะตอนนี้ no สน no care ปั่น <laughs> อย่างเดียวนะคะได้ของกินแล้ว น้ำเต้าหู้กับ ปาตั้งโกนะคะ ไม่ได้ทานมาหลายวันแล้วอ่ะแม่ค้าในหมู่บ้านเขาหยุดนะคะไม่รู้ไปไหนนะคะหน้าหมู่บ้านก็ขายดีมากๆเลย ถ้ามาช้าก็หมดนะคะช้าก็หมด เพราะว่าส่วนใหญ่แบบคนทำงานเนาะ คนทำงานเขาก็จะซื้อ ไปซื้อกัน ก่อนขึ้นรถไปทำงานนะซื้อไปทานกันนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ฟ้าโปร่งมากเลยนะคะฟ้าโปร่ง ฟ้าโปร่งโล่งนะคะ ก็อากาศกำลังดี ก็นี่นะคะบ้าน ช่อง งาม ที่รกร้างยังอยู่เยอะนะคะ พื้นที่ที่ยังไม่ได้ทำผลประโยชน์อะไรเนาะ ก็เป็นที่รกร้างแต่มีถนนตัดไปหมดแล้วนะคะ เป็นถนนคอนกรีตเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ทำ อะไรเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร โรงงานอิเล็กทรอนิกส์อะไรอิเล็กทรอนิกส์ อ๋อพ่นสีก็มีนะคะ นี่เป็นหอพักนะคะ ด้านหลัง เนี่ย แต่มีบ้านน้อยๆอย่างเงี้ยพอแล้วนะคะ บ้านปลายชีวิตไม่อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ <laughs> เนาะ แก่แล้วก็ทำความสะอาดล่ายากลำบากเนาะ ไปนะคะ นี่ก็เป็นหอพักนะคะ หอพัก วาบ เข้าซอย เลี้ยวจะไม่เข้าโค้งแล้ว <laughs> คุณป้าก็ยิ้มนะคะ มนุษยสัมพันธ์เนาะ คนมนุษยสัมพันธ์ดีแกก็เขาก็ยิ้มนะไม่รู้จักกันก็จะยิ้มนะ เขาแบบดูแบบเป็นคนใจดีนะ คุณป้า เป็นคนจิตใจดี นี่ค่ะ ด้านหลังเนาะได้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ กลิ่นแบบเป็นกลิ่นที่แบบแอดเวียนหัวมากๆเลยกลิ่นนี้ โอ้ยเดี๋ยวต้องไปหยุดผูกไอ้นี่แหละมันสะเทือนแล้วมันถุงไอ้นี่นะ เดี๋ยวป้าต้องโกไอ้นี่หมดก็ สนามกีฬาสนาม ศาลาอเนกประสงค์นะคะประจำหมู่บ้านนี่ค่ะสถานที่ออกกำลังกายนะคะประจำหมู่บ้านเราเนาะ ก็ ปั่นรอบนะคะ ก็ตรงนู้นเป็นที่ที่ต่างระดับนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นเนิน เดี๋ยวแอดขอหยุด ทำอย่างนี้ก่อน พ่อผูกแล้วนะคะแต่ว่ามันเลื่อนเฉยๆเนาะ ปรับขากล้องหน่อยนะคะรู้สึก กล้องมันไม่ค่อยแน่นเนาะ ไม่ขอกแขกขอกแขกนะคะวันนี้ ขากล้องเรา รู้สึกมัน สั่นๆ ไปต่อนะคะไปต่อดูนะคะท้องฟ้าวันนี้ฟ้าโปร่งมากเลยนะคะ ท้องฟ้าโปร่ง โล่งนะคะโล่งสวยงามนะคะ ก็ยังไม่มีฝนนะคะวันนี้ ฝนชอบมาตอนเย็นๆนะคะชอบตกตอนเย็นเนาะ พี่ฝนเรานะคะพี่ฝน ก็นำความชุ่มชื่นมาให้ ก็ดีเนาะ ดีสำหรับคนที่แบบ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรนะคะ คนที่ทำอะไรก็คงเบื่อเนาะฝนตก ก็ไปตกให้ไปตกที่ ที่เขาทำไร่ทำนากันนะคะนี่ก็ สนามกีฬาประจำหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นสนามย่อมๆนะคะสำหรับไปจัดกิจกรรมนะคะแข่งขันกีฬา กระชับมิตรกันนะคะระหว่างหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วก็ ในหมู่บ้านด้วยกันเองเนาะ สมานฉันท์นะคะสมานฉันท์ นก สาธุสาธุสาธุนะคะ แล้วเราก็จะไปซอยด้านหลังก่อนนะคะ ซอยด้านหลังก่อน สัญญาสุดท้าย ที่มน ที่ ถึงเขาจำเธอ เคยสัญญาไว้ว่า จะมาเมื่อฝน ไม่เย็น โอ้ย ลืม บ้านนี้บอกขาย เออ นะคะ กระเป๋าหมากเรารู้สึกมัน จะเลื่อนนะคะกระเป๋าหมาก <laughs> กระเป๋าหมากแอดเมย์ เราไว้ใส่สัมภาระนะคะ บ้านหลังนี้ดูนะคะ ทำสีใหม่ คลาสสิกนะคะ วันนี้ ในซอย ยีโถยีโถ ไม่ได้เข้าไปหาคุณยายคุณป้าเลยนะคะวันนี้
นี่จะไปมองลูกตัวเองก็เป็นสาว
ช่วงนี้ดอกคูณต้นนี้ไม่ออกดอกเลยนะคะตั้งแต่ฝนไอ้นี่มันลงนะ ดอกร่วงหมดแล้วก็ไม่ออกแดดจ้ามากเลยนะคะวันนี้ท้องฟ้าสดใส สดใสสดใสสดชื่นนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูแดดนะคะ โอ้ยเหม่งจ๋า เหม่งจ๋าเราโดนแดด <laughs> โน่นบ้านหลังนู้นอยู่กลางทุ่งนะคะ บ้านกลางทุ่ง เดี๋ยวแอดก็ เอาตะกร้าหมากให้ดีก่อนนะคะ ตะกร้าหมากเรา อันนี้ใส่ไปมันจะได้มีน้ำหนัก ไม่งั้นสะเทือน สะเทือนแล้วก็ตะกร้าหมากเราก็จ่ายนะคะ อันนี้ยัดไว้ <laughs> เอาผ้ายัดไว้นะคะ มันจะได้ไม่เลื่อน ไปนะคะ ไปต่อ โอ้ยวันนี้ก็ เมื่อวาน เสียหลักนะคะรถจะล้มก็เลยเก่งนะคะ เก่งแขนที่จับแผ่นนะปวดเลยนะคะ ข้อมันบิดเนาะ ปวดแขน ยาก็หมดแล้ว ตอนนี้ทานไทเลนอลแทนแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้ก็วันศุกร์แล้วไม่ได้ไปหาหมอแล้วนะขี้เกียจไปนะเดี๋ยว ดู นวดยากับทาน ยาแก้ปวดปกติไปก่อนนะคะ ใช่ไหม เมื่อกี้แอดออกมาจากซอยไหน แอดก็ ลืมจำไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ โอ้เดี๋ยว ไม่รู้ซอยไหน สวย ต้นไม้นะคะ ยา แดดออกแดดร้อนแดดออกร้อนร้อนแล้ว ไม่รู้ว่าฝันอะไรแต่จำไม่ได้เลยนะคะ ชู นี่พญามังกร เกล็ดมังกรหรืออะไรนะมังกรอะไรนะ เลื้อยบ้านแอดก็กำลังงามเลยวันนี้ งามมาก ลมมาแล้วนะคะลมเริ่มฉิวแล้ววันนี้ปลูกต้นไม้ข้างบนนะคะ สวยงาม โปยเซียนนะคะ อันนี้ท้องฟ้านะคะ โล่งโปร่งสว่างไสวนะคะ แดดออกแล้วนะคะตอนนี้ มีแดดแล้ว วันนี้แดดออก หลังจากที่ฟ้าครึ้มมาหลายวันเนาะ มีแดดสักทีนะคะ มีพักๆเดียวแล้วเดี๋ยวก็หุบ แอดได้รับแสงแดดที่เป็นวิตามินนะคะเพราะว่าแสงแดดช่วงอยู่ในช่วง9 โมงถึง ช่วงเช้านี้ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะคะเป็นวิตามินดีนะคะวิตามินดี ดีที่แปลว่าแดด <laughs> แดดนะคะ โอ้โหบริษัทนะคะเปิดบริษัทนะคะท้ายหมู่บ้านนี้มีบริษัทเยอะเนาะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะโชคอนันต์ นี่ก็จะปั่นไป ด้านหลังนะคะ นี่ ซอยนี้ไม่รู้แอดไปหรือยังเนาะ ซอยนี้ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจเดี๋ยว หยุดส่องก่อนนะคะ นี่กี่นาทีนะ ดูว่า กล้องเราจะเก็บข้อมูลได้ เยอะสุดเท่าไหร่นะคะ โอ้โหพื้นที่ความจำนะคะหน่วยความจำ เดี๋ยวหาซอยนี้อีกซอยหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไป ที่บ้านเดี่ยวท้ายหมู่บ้านเลยนะคะเดี๋ยวเผื่อมันดับเนาะ เผื่อมันดับ ว้าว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  โอ้บ้านนี้นะคะ เขียวเขียวเขียวอ่อนเขียวตองเนาะ จะออกเหลืองออกเขียวนะคะอลามเลยนะคะ สีใหม่เนาะ แต่ก็อยากจะทาสีใหม่เนาะ ไม่มีคนช่วย นี่นะคะก็สวยเนาะเขียวอ่อนก็สวย ชอบสีเขียวอ่อนสีฟ้าอ่อนอะไรเงี้ยเนาะ ก็สวย อ๋อมาซอยนี้ อ๋อเมื่อกี้แอดยังไม่ได้มา โอ้โห หมดแล้วกับข้าว ขายดีขายดี นี่ก็ซอยหอกระจายข่าวบ้านแอดแล้วนะคะ แอดก็จะวนมากลับมาบ้านแล้วนะ เข้าซอยท้ายหมู่บ้านแล้วก็วนเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็20 นาทีแล้วนะคะคลิปแอดก็ยังอยู่เนาะ ก็น่าจะได้คลิปยาวประมาณ20 กว่านาทีได้นะ เครื่องเต็มนะคะเครื่องเต็ม ก็ต้องลบคลิปช็อตที่ถ่ายเก็บไว้เนาะ ที่ไปข้างนอกอะไรเงี้ยเจออะไรสวยๆงามๆเราก็ถ่ายเก็บไว้เนาะ ไปทำคลิปช็อตสั้นๆแต่ว่ามันพื้นที่มันเต็มเนาะ ก็เลยต้องเอาออก ช่วงเย็นจะไปสนามกีฬาจะไป ที่สวนสุขภาพบ้างก็ฝนมันมาทุกเย็นเลยนะคะ เพราะว่า เผื่อจะหยุดไลฟ์ไปเดิน ข้างนอกมั่งนะคะ ไปเดินเล่นข้างนอกมั่งมันก็แบบ ไอ้นี่หมดเลย ไปไม่ได้นะคะฝนตกทุกวันเลยนะคะ เอ๊ะ แอดน่าจะ ซอยนี้เดี๋ยวกันนะคะ ซอยบ้านเดี่ยวนกเยอะเลยนะคะดูเนี่ย นกพิราบนะคะ ว้าย เนินสูงมากเลยค่ะ เนินค่ะเนินว้าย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  <laughs> บ้านเดี่ยวนะคะบ้านเดี่ยว ซอยบ้านเดี่ยวนะคะ นี่นะคะแล้วก็แพนกล้องไปแบบนี้ ไม่เข้านะคะ ไปตรงไหนไปซอยไหนดีเดี๋ยวนะคะ ซอยนี้แล้วเดี๋ยววนออกตรงนู้นถูกไหมเนี่ย แอดมาถูกไหมคะนี่ จำซอยเมื่อไหร่ว่า ไม่ได้ว่าวิ่งไอ้ว่าปั่นมาหรือยังนะคะตรงนี้ วันนี้เราปั่นจากข้างนอกเข้ามานะคะ นี่ตรงนี้แอดชอบตรงนี้นะคะ มันมีเนี่ย นะคะชอบตรงนี้นะคะ มีต้นตาล ต้นไม้สวยงาม ต้นไม้สวยงามนะคะ ไปค่ะ ออกซอยนี้ อันนี้ก็ปั่นออก ใช่ป่ะเนี่ย ตรงนี้เมื่อกี้แอดมาแล้วยัง แอดมาแล้วมั้งใช่ไหม มาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวปั่นออก ไปแนวดงตาลนะคะ นี่ก็บริษัทนะคะด้านหลังนี้จะมีบะหมี่เจ้าเก่า บริษัทเยอะนะคะด้านหลังเนี่ยโอ้ว้าว ต้นไม้นะคะ เป็นอะไรที่ร่มรื่นเนาะ ท้ายหมู่บ้านจะร่มรื่นดีมากเลยนะคะตอนนี้ ก็ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ชอบมุมนี้นะคะมุมดงตาลนะคะ นี่ค่ะ มาชมดงตาล มาดูต้นตาลวันนี้อากาศร้อนมากวันนี้แอดออกสายมากเลย ทำ ช่อง YouTube ค่ะ โอ้ยแดดร้อนหัวเหม่งนะคะวันนี้ เจาะเลยนะคะ โอ้ นี่ก็ปั่น หน้ากลับบ้านนะคะหน้ากลับบ้านเรานะคะ นี่ก็จะเป็นซอยเมนนะคะก็จะเป็นถนนใหญ่หน่อยนะคะตอนนี้ เริ่มร้อนแล้วนะคะวันนี้ก็ได้24นี่นะคะบริษัท ลุงเดชนะคะปลาต้มเค็มนะคะ ผ่านหน้าบ้านนะคะก็จะหอมมากเลยซุ้มกระดังงา หอมปลาต้มเค็มนะคะหูดอกทองอุไรนะคะสวยงาม โอ้สองฝั่งฟากทางเลยนะคะดอกทองอุไรนะคะ โอ้ อันนี้ก็ ต้นอะไรนะ ลีลาวดีนะคะ ลีลาวดี นี่ก็จะเป็นซอยเมนซอยเมนใหญ่ถนนก็จะกว้างหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นทาวน์โฮมไอ้ทาวน์เฮาส์นะคะทาวน์เฮาส์สองฟากฝั่ง ทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์ รับพิมพ์งานต่างๆนะคะพิมพ์การ์ดพิมพ์ งานถ่ายรับถ่ายเอกสารทุกอย่าง เห็นหอกระจายข่าวก็ถึงบ้านแอดแล้วนะคะ นี่ โอ้โห นี่ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วแล้วนะคะ บ้านแอดเมย์แล้ววันนี้คลิปก็ยังอยู่นะคะคลิปก็ยังอยู่ รอดแล้ว แต่เมื่อวานได้23นาทีนะคะ วันนี้ประมาณ26นาที108ช็อปนะคะก็อยู่ใกล้บ้านแอดนะคะ108ช็อป วันนี้ ก็ส่องเข้าไปนะคะ นี่แอดคงไม่ได้เข้าไปนะคะซอยนี้ ก็ส่องให้ดูนะคะ นี่ก็หวานๆนะคะเป็นน้ำปั่นนะคะอยู่หน้าบ้านแอดนี่ข้างติดบ้านแอดวันนี้ก็วันหยุดนะคะไม่ได้ขาย นี่ก็เป็นร้าน ขายส่งนมนะคะ บริษัท